เขมรดิ้น ร้องไทยหยุดเก็บทุ่นระเบิด กลัวความจริงโผล่ เปิดภาพจริง ถนนยุทธศาสตร์ 15 กิโลเมตร เลียบเขตเดือดไทยเขมร วีระฟาดอนุทิน ลอยแพปัดความรับผิดชอบให้กองทัพและผู้ว่าสระแก้ว เขมรพา IoT ลงพื้นที่เช้าส่องไทยเหมือนบ้านตัวเอง กันจอมพลัง ลุยชายแดนลากคอนเทนเนอร์ 40 ตู้ ตั้งแนวกั้นหนองจาน เตือนแล้วนะเขมรป่วนแดนไทย โทษถึงประหารชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมลุงมูฟควบข่าว รายงานข่าวเดือดประจำวัน มาเริ่มข่าวที่หนึ่งกันเลยครับเขมรดิ้นร้องไทย หยุดเก็บทุ่นระเบิด กลัวความจริงโผล่คุณผู้ชมครับเขมรมันเหี้ยจริง ล่าสุดส่งจดหมายมาหากองทัพไทย ขอให้ยุติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บ้านหนองจานหนองย่าแก้ว บอกว่าไม่เข้าพวกกับจิตวิญญาณของข้อตกลง GBC เจริญกลวยครับไอสัตว์กูขอถามหน่อยเถอะจิตวิญญาณส้นตีนอะไรของมึงครับทางด้านฝั่งกระทรวงต่างประเทศของเราก็ไม่ยอมน้อยหน้านะฮะรมว.ศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วบอกชัดว่าทรัมป์ส่งจดหมายมาขอเป็นคนกลางไกลเกลี่ยเพื่อสันติภาพ ซึ่งทางเราก็รับไว้ด้วยมารยาทโดยสันติภาพที่จะได้ต้องมาบนเงื่อนไข 4 ข้อของไทยเราเท่านั้น 1. ถอนอาวุธหนัก 2. เก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เรียบร้อย 3. จัดการพวกสแกมเมอร์ข้ามแดนและ 4. จัดการผู้ตั้งถิ่นฐานที่บุกรุกพูดง่ายๆ คือก่อนจะมาจับมือสร้างสันติขอให้บ้านตัวเองสะอาดก่อน
พูดตรงๆครับไอสัตว์ ถ้าเขมรคิดว่าแค่ส่งจดหมายแล้วจะให้ไทยยอมถอย มึงคิดผิดครับ การขอให้เราหยุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดในแผ่นดินตัวเองเนี่ย มันเหมือนขอให้เจ้าของบ้านไม่ต้องทำความสะอาดบ้านนะ แต่ขอให้บ้านสะอาดเหมือนเดิม เจริญกรวยครับไอสัตว์ ใครจะยอม และอีกอย่างนะ คนไทยเขาเริ่มไม่ทนกันแล้ว เพราะคนไทยใจดี แต่ไม่ได้โง่ เราอยากเห็นผลเป็นรูปธรรม คือการเพิ่มกำลัง การเก็บกู้ระเบิด เพื่อความปลอดภัยจริง ๆ ไม่ใช่ถ้อยคำสวยงามบนกระดาษ ถ้าจะคุยกันจริง ๆ ก็ทำตามกฎ 4 ข้อให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาคุยเรื่องสันติภาพ ไม่งั้นคุยไปก็เหมือนเชิญโจรมาร่วมโต๊ะอาหาร แล้วถามว่าถึงเวลาจับมือแล้วเหรอ นี่ไม่ใช่ละครน้ำเน่าครับ
ข่าวต่อไปครับ เปิดภาพจริง ถนนยุทธศาสตร์ 15 กิโลเมตร เลียบเขตเดือไทยเขมรผู้ชมครับ ถ้าคุณคิดว่าสงครามชายแดนมันมีแต่เสียงปืนกับเสียงระเบิดแล้วก็ คุณคิดผิดแล้วครับ เพราะตอนนี้มันมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่โหดไม่แพ้กัน นั่นก็คือถนนยุทธศาสตร์ระยะทาง 15 กิโลเมตร ที่เลียบแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่จังหวัดจันทบุรี นี่ไม่ใช่ถนนเล่นๆนะครับ แต่มันคือเส้นทางยุทธศาสตร์เพื่อทวงคืนเนินรูปตัวยูพื้นที่สำคัญที่ฝั่งกัมพูชาเคยพยายามอ้างสิทธิ์มาก่อนหน้านี้ ไอ้พวกขี้เขลม โดยล่าสุดครับพลเรือตรี ปาราช รัตนชัยพันธ์ รองโฆษกกองทัพเรือออกมาเปิดเผยว่า สิ้นเดือนตุลาคมนี้ กองทัพเรือไทยจะสามารถใช้ถนนเส้นนี้ได้เต็มรูปแบบ เพื่อสับเปลี่ยนกำลังพล และส่งกำลังบำรุงในพื้นที่ชายแดน พูดให้ง่ายคือถนนเส้นนี้คือเส้นเลือดหลักของกองทัพไทยทางตะวันออกของเรานั่นเองครับ และที่ต้องยกนิ้วให้เลยคือดรเฉลิมพลศักดิ์คำนายกสโมสรโรตารี่จันทบุรีพ่อใหญ่คนนี้ไม่ใช่แค่นักธุรกิจธรรมดานะฮะ แต่แกลงแรงลงพื้นที่จริง โพสต์ภาพมุมสูงจากโดรนให้คนทั้งประเทศเห็นเลยว่า นี่คือถนนที่สร้างด้วยหยาดเหงื่อและหัวใจ ไม่ใช่ด้วยงบคุยโม้บนโต๊ะประชุม
ในคลิปที่แกโพสต์นะครับความยาวเกือบ 4 นาที เห็นเลยว่าถนนมันคดเคี้ยว ตัดผ่านแนวเขา ฝนตกทุกวันดินถล่ม เหวลึก แถมเจอทุ่นระเบิดเก่าฝังอยู่ตลอดแนวจนต้องส่งเจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดไปจัดการ เพื่อเปิดทางให้ถนนนี้ได้สร้างต่อไป และตอนนี้เหลืออีกไม่ถึง 400 เมตรครับ ทีมงานกำลังจะทะลุถึงเนินตัวยูซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ไทยจะสามารถวางแนวกำลังพลได้อย่างดีที่สุด เพราะจากตรงนั้นเราจะสามารถตรวจตราแนวชายแดนและควบคุมเส้นทางสัญจรระหว่างจันทบุรีตราดได้ทั้งหมด ก่อนเริ่มตัดถนนเมื่อวาน ดรเฉลิมพลกับทีมกองทัพเรือยังทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่เพื่อให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงโดยปลอดภัย นี่แหละครับฮีโร่ตัวจริง ต่อไปไอ้พวกเขมรก็ลำบากหน่อยนะ แต่เอาจริง ๆ มันก็คงไม่ลำบากไปกว่านี้หรอก เพราะมันลำบากตั้งแต่โคตรเหง้ามันเป็นประชาชนประเทศฮุนเซนแล้ว
ข่าวต่อไปครับ วีระฟาดอนุทิน ลอยแพปัดความรับผิดชอบให้กองทัพกับผู้ว่าสระแก้ว คุณผู้ชมครับ วันนี้ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้ร้อนแค่เพราะแดดนะครับ แต่เพราะวีระสมความคิดลุกขึ้นมาฟาดรัฐบาลแบบไม่ไว้หน้า โดยเฉพาะนายกอนุทินชาญวีรกูล ที่โดนเต็มๆว่า ลอยแพเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ปัดความรับผิดชอบทั้งหมดให้กองทัพกับผู้ว่าสระแก้ว คือคุณผู้ชมลองคิดดูนะฮะ ตอนรัฐบาลประกาศขีดเส้น 10 ตุลาคมให้เขมรออกจากพื้นที่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้ว เสียงฮือฮามันดังไปทั่วประเทศ แต่พอถึงเวลาจริง นายกกลับบอกว่าไม่ได้พูดเอง เป็นผู้ว่ากับทหารนู้นนี่เป็นคนพูด โอ้โห เจริญกรวยครับ ถ้าไม่พูดเองแล้วจะให้คนอื่นพูดแทนเพื่ออะไรอ่ะ จะเล่นบทผู้ใหญ่ชี้นิ้วสั่งและปล่อยลูกบ้านรับลูกกระสุนแทนเลยครับท่าน
วีระพูดชัดมากว่าใครขีดเส้นก็ต้องรับผิดชอบเอง อย่าโยนให้ประชาชน อย่าลอยแพเจ้าหน้าที่รัฐ และผมพูดตรงๆเลยครับ คนนี้แม่งพูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศเลยเพราะเวลามีเครดิตนายกจะเอาไว้ก่อน แต่พอมีปัญหากลับผลักให้ทหารกับผู้ว่าไปยืนหน้าแนวชายแดนแทน แบบนี้มันเรียกว่าผู้นำที่แค่สวมสูทแล้วที่เด็ดคืออะไรรู้ไหมครับ วีระยังฝากถึงรัฐบาลไทยด้วยคำที่โคตรเจ็บแสบว่า อย่ากลัวสายตาชาวโลก ถ้ามึงยังกลัว ก็แปลว่ามันไม่รู้จักคำว่าชาติ เพราะตอนเขมรมันลุกล้ำยิงโดนขุดแนวเพราะฝั่งรัฐบาลไม่พูดอะไรสักคำแต่พอไทยเอามั่งกลับกลัวว่าจะดูเหมือนรังแกประเทศเล็กกว่าโธ่มันไม่ได้เรียกว่ารังแกมันเรียกว่าปกป้องครับไอสัตว์นอกจากนี้ท่านวีระยังพูดอีกนะฮะว่า นี่คือแผ่นดินไทยจะปล่อยให้สหรัฐหรือจีนมาก้าวก่ายไม่ได้ อย่ามายุ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องของไทยกับกัมพูชาไม่ใช่ของมหาอำนาจ ผมชอบตรงนี้แหละครับ เพราะมันโคตรแทงใจสุดๆ
และที่เจ็บจี๊ดที่สุดคือคำพูดจากชาวบ้านที่มาด้วยครับคุณผู้ชม เขาบอกว่ารัฐบาลควรอายมากกว่าคนเขมรอีก ที่ปล่อยให้เสียดินแดนมา 40 ปี แล้วมานั่งกลัวภาพลักษณ์ โอ้โห โคตรได้ใจเลย เพราะมันจริงทุกคำครับพี่น้อง พูดกันตรงๆเลยนะ วันนี้คนชายแดนไม่ได้อยากเห็นผู้นำออกมาถ่ายรูปแจกถุงยังชีพ แต่เขาอยากเห็นผู้นำที่กล้ายืนหน้าแนวรบ พูดจริงทำจริง ไม่แอบแดกงบประมาณ
มาต่อกันเลยครับเขมรพา IoT ลงพื้นที่ส่องไทยเหมือนบ้านตัวเอง คุณผู้ชมครับ เช้านี้ฝั่งไอเขมรมันเปิดเกมใหม่อีกแล้วพลเอกเตียเซฮา รองนายกและรมวกลาโหมกัมพูชา โพสต์ Facebook โชว์ใหญ่เลยว่า วันนี้พาคณะ Interim Observer Team หรือทีมผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ลงพื้นที่ชายแดนบ้านจกเยย และบ้านเปรยจันทร์จังหวัดบันเตียเมียนเจย ฟังดูเหมือนตรวจงานธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ เพราะปัญหาคือพื้นที่นั้นมันตรงข้ามบ้านหนองจานหนองย่าแก้วของฝั่งไทยพอดีเป๊ะ คือมึงพาคณะผู้สังเกตการณ์ในจังหวะที่ไทยกำลังตั้งแนวคอนเทนเนอร์ กู้ทุ่นระเบิด และเตรียมพร้อมเต็มสูบ ถามจริงๆ มันบังเอิญเหรอครับไอสัตว์ มองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่า พวกมึงจะหาเรื่องใส่ร้ายประเทศไทยอีกแล้ว เอาล่ะครับ เตียเซฮาบอกว่าลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความสงบหลังหยุดยิง จริงเหรอ แหมทำเป็นเอาความสงบมาอ้าง จริงๆ คือแอบมาส่อง แอบมาเสือกว่าไทยกำลังทำอะไร
เพราะในโพสต์มึงไม่มีสักคำที่พูดถึงการเคารพขอบเขตแดน หรือไม่บุกรุก มีแต่คำสวยหรูๆว่า ร่วมมือเพื่อสันติภาพ อยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงจริงๆครับ สันติภาพแบบไหนของมันวะ แบบที่พกกล้องไปถ่ายฐานทหารฝั่งตรงข้ามเหรอ พูดกันตรงๆเลยครับ ไทยเรานิ่งไม่ได้แปลว่าโง่ แต่เรากำลังจดทุกการเคลื่อนไหวของเขมร เพราะคำว่าผู้สังเกตการณ์ถ้าอยู่ผิดที่ผิดเวลา มันก็กลายเป็นผู้สอดแนมได้เหมือนกัน พวกเขมรขี้เสือก
มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนครับ กันจอมพลังลุยชายแดนลากคอนเทนเนอร์ 40 ตู้ ตั้งแนวกั้นหนองจาน คุณผู้ชมครับเช้านี้ชายแดนไม่เงียบแล้วนะครับ เพราะน้องกันจอมพลังลากตู้คอนเทนเนอร์กว่า 40 ตู้ เข้าแนวบ้านหนองจานหนองยาแก้ว พร้อมประกาศจะตั้งกำแพงเหล็กป้องกันแผ่นดินไทยแล้วครับ คือพูดตรงๆเลยนะครับ ตอนนี้กัมพูชายังมัวแต่ส่งจดหมาย ส่งผู้สังเกตการณ์ลงพื้นที่อยู่เลย แต่ฝั่งไทยเรามีคนชื่อกันจอมพลัง ขนของจริงมาแล้วครับ แม่งไม่ใช่ขนแค่คำพูด แต่ขนเหล็กหนักๆมาเรียงเป็นแนวชายแดนเลยครับ น้องกันบอกว่าตู้ชุดนี้แค่ล็อตแรก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก 20 ตู้ จะเปิดให้ประชาชนมาเขียนกำลังใจถึงทหารไทย และฝากข้อความถึงฝั่งเพื่อนบ้านเนรคุณด้วย ผมว่าโคตรดีเลยครับ เพราะมันไม่ได้แค่ตั้งกำแพง แต่เป็นกำแพงใจคนไทยทั้งประเทศ และบอกเลยนะฮะว่าไม่ได้ทำแบบลวกๆ เหมือนพวกนอนแดกงบประมาณ เพราะมีการทดสอบความแข็งแรงกันด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะทุบจะเป่าไฟ ตู้ไม่สะเทือนเลยสักนิด แถมยังมีกล้องวงจรปิดติดรอบแนวอีกต่างหาก ถ้าเพื่อนบ้านเนรคุณคิดจะมาตัด มาทุบ หรือมาแอบดูนะ ขอบอกเลยว่า ภาพขึ้นจอแน่
และข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ครับ เตือนแล้วนะเขมรป่วนแดนไทย โทษถึงประหารชีวิต คุณผู้ชมครับ วันนี้ไทยไม่ได้พูดเล่นแล้วนะ เพราะทางการออกมาชี้ชัดแล้วว่า พื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว คือแผ่นดินไทย 100%ไม่มีคำว่าพิพาทให้ตีความอีกต่อไป ดังนั้นถ้าไออีหน้าไหนจะข้ามเข้ามาอีก ขอเตือนเลยนะครับว่า กฎหมายไทยพร้อมลงโทษตั้งแต่ติดคุก 16 ปี ไปจนถึงตลอดชีวิต หรือถึงขั้นประหารชีวิต พูดง่ายๆคือ ถ้าเพื่อนบ้านเนรคุณยังกล้าป่วน ล้ำแนวในเขตไทย ก็เตรียมลากขึ้นศาลได้เลย เพราะนี่ไม่ใช่เกมมิตรภาพชายแดนอีกต่อไป แต่มันคือเกมของอธิปไตย มาครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูรายงานโทษกัน
หนึ่งเลย เข้าเมืองผิดกฎหมาย ติดคุก 2 ปี นี่ดูไว้เลย ไอ้พวกแมลงสาบที่ชอบแอบข้ามแดนเข้ามาตอนดึกๆ เดี๋ยวพวกมึงได้เจอของจริงแน่ 2. รื้อลวดหนามทำลายตู้คอนเทนเนอร์ ติดคุก 5 ปี นี่สำหรับไอ้พวกมือบอนมึงเตรียมตัวไว้ 3. ขโมยทรัพย์สินราชการ ติดคุกสูงสุด 7 ปี นี่ติดยันลูกบวชไปเลย 4. ตีเจ้าหน้าที่ไทย ติดคุก 2 ปี นี่เลยจำไว้ไอ้พวกที่ชอบใช้ความรุนแรง แต่ที่เด็ดสุดคือนี่ครับ ถ้าทำอะไรที่กระทบต่อเอกราชไทย เจอโทษประหารชีวิต ประหารชีวิตเลยครับ ไม่มีข้อยกเว้น นี่แหละครับคำเตือนสุดท้ายที่อยากจะฝากถึงเพื่อนรักเพื่อนร้าย เพราะวันนี้ไทยไม่ใช่ประเทศที่ยอมให้ใครมาขุดดินเล่น หรือเดินถือธงข้ามแดนแบบไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอีกต่อไปแล้ว อยากจะมาอ้างจิตวิญญาณแห่งสันติภาพกี่รอบก็ช่างหัวผู้นำประเทศมึง แต่ถ้าเอาเท้ามาเหยียบในเขตแดนไทยเมื่อไหร่ละก็ ต้องรับจิตวิญญาณแห่งความยุติธรรมกลับไปเต็มๆครับไอสัตว์
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวประจำวันนี้ ใครชอบก็ช่วยกระทืบไลค์ให้ผม